อ่ะคลิปนี้มาถ่ายน้ำมันเกียร์กันนะครับ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กัน e-car นะครับ เครื่อง 4G 15 นะครับ เครื่องตัวนี้เลยนะครับ เครื่อง 4G 15 12 วาล์วนะครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์ก็ถ่ายออกไปละอ่างผมได้ถอดออกล้างทำความสะอาดละอันนี้กรองเกียร์อันใหม่นะ อันนี้อันเก่านะครับ อันเก่า สภาพก็ถามว่าดำไหมก็ดำตามกาลเวลานะครับ อันนี้เราก็ได้มาประกอบนี่นะครับอ่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์เดี๋ยวใส่กรองเข้าไปนะครับ เดี๋ยวใส่กรองเข้าไป อันนี้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ไอ้กรองน้ำมันเกียร์นะครับ กรองน้ำมันเกียร์ นี่น้ำมันเกียร์ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ มีเหตุผลทำไมผมถึงใช้ยี่ห้อนี้นะครับสำหรับ e-car Mitsubishi e car เครื่อง 4G 15 นะครับ เกียร์ออโต้ 3 สปีดนะครับ รถยุค 90 ทำไมมันมีเหตุผลนะครับทำไมถึงไม่ใช่ของแท้ มันมีเหตุผลของผมนะครับ ผมทำให้ลูกค้าไปหลายคันแล้ว ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเกียร์ลูกค้าปกตินะครับ อันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวมาใส่กันกรองน้ำมันเกียร์ก็ขันขึ้นไปแล้วนะครับ เรามีทั้งหมด 4 ตัวนะครับกรองใหม่นะครับ ก็สัก 2 ปี 3 ปีนะครับ ถ่ายสักทีนึงนะครับกรองน้ำมันเกียร์ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กันบ้างนะครับ อันนี้ถามว่าดำไหมผมว่าดำนะเนี่ยดำในอ่างนั้นก็ดำนะเพราะผมล้างแล้วนะครับเนี่ยฝั่งนี้จะชัดนะครับดำปีเลย ในอ่างจะเยอะเลยนะครับ ในอ่างผมล้างออกไปแล้วนะครับไม่ให้มีการเสียเวลาเนี่ยผมล้างทำความสะอาดแล้วล้างด้วยส่วนใหญ่ก็จะล้างมีน้ำยาก็น้ำยาล้างห้องเครื่องหรือน้ำแฟบก็ได้ครับแฟบนั่นแหละล้างเข้าไปเลยนะครับ ล้างให้เอี่ยมได้มากที่สุดนะครับ แต่ก็จะทากาวหน่อยเพราะว่าไม่ให้มันดิ้นไม่ให้ไอ้เนี้ยโปรเกนเนี้ยมันดิ้นไปดิ้นมาเวลาประกบขึ้นไปนะครับ ดูครับหลังจากที่ทากาวเสร็จแล้วเห็นไหมเข้ารูปตามรูปของเขาเลย ถ้าไม่ทากาวเนี้ยมันจะให้ตัวมันจะปิ้นไปปิ้นมาเวลาขันน็อตเข้าไปเนี้ยมันจะถลับออกซ้ายขวาซ้ายขวามันจะทำงานลำบากนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ประกบขึ้นไป ประเก็นอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ แค่นี้ก็จบละประกอบขึ้นไป อ่างก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วอัดกาวอัดน็อตรอบอ่างแล้วนี่แหละครับน้ำมันเกียร์อย่างที่ผมบอกนะครับ มันมีหลายยี่ห้อนะครับ เลือกใช้กันดูว่ายี่ห้อไหนสำหรับเกียร์รุ่นนั้นๆนะครับ ดูครับพวกเกล็ดที่อัดขึ้นไป ปิ้นๆเลยนะครับ จะมีคราบกาว แล้วมาให้ดูใต้ท้องกันนะครับ ที่น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเครื่องรั่วซึม อย่างที่ผมบอกนะครับ มันมีหลายอาการนะครับ ซีลเพลาขับตรงนี้ก็รั่วซึมได้นะครับ แล้วก็ซีล torque ต้องยกเกียร์ลงมานะครับ ถึงมองเห็นซีล ถ้าใครดูคลิปเก่าๆผมจะมองเห็น แล้วก็ซีลท้ายเครื่องนะครับ ก็ต้องยกเกียร์ลงมาอยู่ดีนะครับ เพื่อเปลี่ยนซีลท้ายเครื่อง หรือน้ำมันเครื่องอะรั่วซึมจากแถวนี้นะ หยดใส่คานเนี่ย ส่วนใหญ่ จะ ซีลท้ายเครื่องนะครับ ซีลท้ายเครื่องกับซีลท้ายเกียร์เราต้องดูก่อนว่าน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์นะครับ แยกกันให้ถูกนะครับ น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์ ถ้ามันเป็นน้ำมันเกียร์ก็สังเกตดีๆ ถ้ามันเป็นน้ำมันเครื่องก็สังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้ก็รั่วซึมได้นะครับ แล้วก็บริเวณตามอ่างเนี่ย ก็เช็คกันดูมันรั่วมาจากไหน ถ้ามันรั่วมาจากบริเวณเนี้ยก็ซีลนี่ไงซีลมูเล่ตัวใหญ่ก็จะมี1ตัว นะครับ แล้วก็ข้างบน ฝาครอบนะครับ ฝาครอบถ้ามันแฉะ ก็ซีลด้านบนนะครับ ผมก็ลองสังเกตกันดีๆนะครับรถอายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มองขึ้นไปนู่นมันจะมี สวิตช์แรงดันนะครับ ที่กาลูกน้ำเครื่อง ตรงนี้ก็หยดได้นะครับ หยดที่ตัวของเขาเองแต่ รูปการน้ำมันเครื่องก็ยังโชว์อยู่ แต่มันหยดที่ตัวของเขานะครับ ตัวของสวิตช์แรงดันก็ต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับ แล้วก็ กรองเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ บางทีผมเห็นหยดตรงนี้ก็มีนะครับ เพราะว่ามันแข็ง นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็เปลี่ยนกรองไปด้วยนะครับ มันจะมีซีลกรองมันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็รั่วหยดได้นะครับคำว่าน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเครื่องรั่วซึม ก็อันสังเกตกันดูว่ามันรั่วมาจากไหนกันบ้างนะครับ ผมก็ตอบไม่ได้มีลูกค้าทักถามว่าช่างน้ำมัน เครื่องผมรั่วมาจากไหนบ้าง อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ เนี่ยบริเวณอ่างพวกเนี้ยก็รั่วได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ซึมตามน็อตเนี้ยก็รั่วได้นะครับ ก็เคยเจอเหมือนกันน็อต รั่วแล้วก็น็อตแถวเนี้ยก็รั่วได้นะครับ อันนี้น็อตอ่าง น้ำมันเครื่องก็ดูกันให้ดี นะครับ ถ้าแดงๆก็น้ำมัน เกียร์นะครับ ถ้ามันรั่วมาจากนี้ก็เป็นซีลเพลาขับ ก็ว่านไปซีลเพลาขับน้ำมันเกียร์มันก็หยดได้ นะครับ แล้วก็ไอ้พวก rack ก็เหมือนกันนะครับ rack ก็อยู่ฝั่งนี้ นะครับ rack ก็อยู่ฝั่งนี้ก็รั่วได้เหมือนกัน นะครับ rack ก็ลองสังเกตกันดูนะครับรถอายุเยอะ น้ำรั่วซึมก็จะมี นี่ไอ้พวกปั๊มน้ำก็ลองกันดูนะครับผม ก็ประมาณนี้ หลังจากลูกค้ายก เกียร์นะครับแล้วมาเปลี่ยนซีล ท้ายเครื่องท้ายเกียร์แล้วก็เช็คให้ลูกค้านะครับยางหุ้มเพลาขาด ยาง แท่นเครื่องขาดตัวหน้าตัวหลังนะครับยางหุ้มเพลาเนี้ยผมเสนอเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนทั้งหมดเลย4ตัวถ้าใครดูคลิปเก่าๆผมนะครับผมจะเช็คให้ลูกค้าลูกค้าเขาต้องการเน้นงานจบหรือทีเดียวเอาให้จบนะครับผมก็พยายามดูแลให้นะครับเปลี่ยนซีลท้ายเครื่องท้ายเกียร์น้ำมันเกียร์รั่วซึมแล้วก็ แหลกพวงมาลัยนะครับแหลกพวงมาลัยก็รั่วซึมก็เปลี่ยนหาแหลกมือสองมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับก็ทำเสร็จก็จบนะครับ ก็รอส่งลูกค้าอันนี้อะไหล่ใหม่ดูตามภาพได้เลยนะครับอะไหล่ใหม่ นะครับผมพยายามถ่ายวิดีโอเป็นเรื่องราวให้ลูกค้าได้ดูนะครับเวลาเปลี่ยนนี่มันต้อง ถอดตัวนอกก่อนแล้วก็เลยเสนอลูกค้าเพราะว่ามันแตกรายงานหมดแล้วนะครับไหนๆก็มันก็มีอายุการใช้งานพอๆกันนะครับพวกยางหุ้มเพลานะครับมันถ้ามันเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนให้หมดลูกค้าใช้อีก หลายปีแน่นอน 2-3 ปีต้องมีพวกยางหุ้มเพลาเนี้ยยิ่งลูกค้าไม่ได้ใช้รถก็อยู่ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็เอามาตรวจเช็คกันสักทีนึงนะครับพวกระบบของเครื่องยนต์เนี่ยครับแหลกพวกนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นมือสองให้นะครับพวกลูกหมากนี้ เปลี่ยนเฉพาะยางนะครับยางพวกนี้ก็พยายามดูให้นะครับอันนี้เปลี่ยนเฉพาะยางลูกหมากไม่รวมนะครับเราก็เปลี่ยนเฉพาะยางซีล เพลาขับอะไรต่างๆเกี่ยวกับซีลนะครับที่รื้อออกมาแล้วเปลี่ยนใหม่ลูกค้าให้หมดนะครับพวกยางกันโคลงก็เหมือนกันนะครับไหนๆก็รื้อถอดคานยกคานห้อยลงมาด้วยนะครับผมเพื่อเปลี่ยนยางนรกที่เขาเรียกกันนะครับตอนที่ประกอบก็ ประกอบขึ้นไปก็ประมาณนี้เลยนะครับตามรูปอันนี้คือแหลกนะครับตัว แหลกของใหม่นะครับดูได้เลยแหลกของใหม่แต่เป็นมือสองรับประกัน ไม่รั่วไม่ซึมนะครับเน้นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องไม่รั่วไม่ซึมนะครับดูแลให้ลูกค้า ทั้งคันนะครับอันนี้คือน้ำมันเกียร์ที่ผมใช้อยู่ของยี่ห้อ Caltex นะครับถ้าลูกค้ามาให้ผมดูแลเงี้ยผมจะดูแลตั้งแต่ถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์กรองเกียร์จบเลยนะครับผม